พี่น้องครับ เวลากล้วยไข่หรือกล้วยหอมนะครับ เวลามันสุกแห้งๆ นะ พี่น้องเคยพ้อปัญหาเรื่องกล้วยแตกบ่ครับ กล้วยแตก นี่นะครับ กล้วยวิธีการแก้นะครับ สูตรง่ายๆ ของผมเองนะครับ เพราะว่ามันเริ่มแก่แน่แล้วครับนี่ เฮาใส่วิธีการคือปาดก้นมันเด้อครับพี่น้อง นี่ผมปาดจังซี่ไว้เรื่อยๆ นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ จังซี่นะครับ เฮาปาดจังซี่นะครับ นี่ เฮาปาดก้นให้มันขาดแบบนี้นะครับ นี่ ให้น้ำยางมันไหลออกเรื่อยๆ นะครับ ปาดอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ครับ ช่วงที่มันแก่จัดแล้วนะครับ แก่ เคิ้นว่าเริ่มแก่แน่นะครับ บ่แม่นแก่จัดนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ของผมนี่ปาดไว้จังซี่นี่ สุกคาเครือนี่บ่มีแตกนะครับ เห็นบ่ครับนี่ บ่มีแตกครับ นี่แหละครับ สูตรง่ายๆ ของผมเฮ็ดนี่ ได้ผลอีหลีนะครับ ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้มันสุกคาเครือแล้วครับนี่ บ่มีแตกครับ ผมก็สิตัดไปกินแล้วครับนี่ นี่เห็นบ่ครับนี่ บ่มีแตกนะครับนี่ สุดยอด